นะคะภารกิจพี่ปุ๊วันนี้
ถูห้องน้ำแล้ว
มาถูห้องน้ำแล้วนะคะวันนี้
กวาดลานเสร็จแล้ว
โอ้วันนี้ใส่เสื้อสีเขียว
วันนี้วันพุธพี่เสือบอก ก็เมื่อวานบอกแล้วไง
อ๋อ
วันนี้วันพุธก็ใส่เขียว
เป็นทีมใช่ไหมใส่เสื้อทีมนะคะวันนี้วันพุธนะคะใส่สีเขียว
ใช่
เอาเมื่อวานวันอังคารทำไมไม่ใส่สีชมพูอ่ะ
พี่ไม่ค่อยมีเสื้อสีชมพู มีอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบเสื้อเที่ยวอ่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้มาใส่ทำงานไง
อ๋อต้องใส่ไว้ไปเที่ยวเนาะ เสื้อทำงานนะคะก็อีกแบบเนาะ
วันนี้ใส่เสื้อนี้ด้วย
ไหน ลุงพลป้าแตนนะคะ
ทีม
เห็นพี่เสือแวบๆอยู่ด้านนู้นก็ใส่สีเขียวเหมือนกันนะคะ
นั่นแหละ ใช่
อ๋อ
ประเทศบ้านก็เขียว
คุณป้าไทยบ้านก็เขียวเด้นี่ ใช่ไหม
เราต้องตามวันเหมือนเขา
ป้าไทยบ้านก็เขียวนะเนี่ย
แต่วันนี้เราคิดว่าแอดมินแอนจะใส่เสื้อสีเขียวนะ
อืม
ที่ชงเข้าไปอ่ะ
<laughs> หนูว่าใส่สีชมพูวันนี้เพราะว่า
นะ
หนูรอลุ้นแบบ จุดจุดจุด หนูถูกโฉลกกับสีชมพูจริงๆเป็นคนไม่ชอบสีชมพูนะ <laughs> นี่นะคะป้าไทยบ้านนะคะก็ใส่สีเขียวนะคะส่วนในวันนี้ใส่สีชมพูจริงๆต้องใส่สีชมพูวันอังคารเนาะ
เมื่อวานก็ใส่
แต่วันนี้ใส่สีชมพูนะคะ ของบรรย
แอดรอมาใส่สีอะไรดี
ากาศยามเช้า
เขียวเหมือนกัน
โอ้ไปดูพี่ลอม ว่าจะใส่เขียวไหม นี่ โอ้ไม่เขียวนะคะทุกคนจะเป็นสีเทานะคะ สวัสดีค่ะ เห็นวันนี้ เขาใส่เสื้อทีมสีเขียวกัน
อ๋อพี่ไม่ได้เน้นว่าตามวันไง แล้วแต่จะหยิบตัวไหนใส่
ใช่ไหม
ใช่ ปกติจะเป็นคนที่ไม่ได้เน้นวันว่านั้นสีนั้นสีนี้
อ๋อ
หยิบตัวไหนใส่ก็ใส่เลย
ใส่เลยเนาะวันนี้ใส่สีเทานะคะ
ใช่
แต่เมื่อสักครู่นะคะ เห็น เขาใส่เสื้อสีเขียวเนี่ย
เขียวกันเยอะใช่ไหม
ใช่เป็นทีมแบบไอ้ตามวันไง
เขา คงจะใส่ตามวันกันนั่นแหละ
ใช
พี่ก็เหลืองก็ไปใส่วันอาทิตย์
่ <laughs> ตามสไตล์แบบเราหยิบได้ตัวไหนเอาสีนั้นเนาะ
ใช่ใช่
แต่ละวันนะคะ
ตัวไหนที่มันเข้ากับพวกกางเกงอะไรประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปส่องพี่เสือก่อน เพราะว่าเป็น
ได้เลยได้เลย
ทีมสีเขียวด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้วันพุธนะคะทุกคน นัดกันใส่เสื้อสีเขียวนะคะ โอ้พ่อฟื้นก็มีสีเขียว โอ้พ่อฟื้น
รดน้ำต้นไม้
ใส่เสื้อสีอะไรคะวันนี้
วันนี้ขาวเขียว
ต้องให้มีสีเขียวใช่ไหม
ต้องมีเพราะว่าวันพุธ
โอ
สีประจำวันพุธคือสีเขียว
้ สีประจำวันพุธคือสีเขียวนะคะ
ตามวัน
ส่วนพ่อฟื้นนะคะ
นี้รดน้ำต้นไม้
ก็เป็นขาวเขียวแล้วก็ยัง มีสีเขียวนะคะ เป็นอะไรคะ <laughs> นี่พ่อฟื้นกำลัง รดน้ำต้นไม้นะคะ ถอนหญ้าด้วย เดี๋ยวมาส่องพี่เสือ ใส่เสื้อสีเขียวกันวันนี้
เรามี
อะไรเอ่ย
สายยางสะดวกสบาย เมื่อวานนายช่างใหญ่กับพวกเราได้ช่วยกันต่อ เดิน ท่อมาถึงตรงนี้นะฮะต่อท่อชีพนะครับ โอ้เห็นไหมสะดวกเลย
ใกล้เลย
ใกล้เลย เราก็ลืมไปนะฮะนู่นเราเดินไปเอาน้ำที่ห้องน้ำ
พี่เสือเป็นไงคะวันนี้
ครับผม
เสื้อทีม
ใช่วันนี้วันพุธก็เลยใส่เสื้อสีเขียว โอ้เสียดายนะเรามองไม่เห็นสายยางอยู่ตรงนี้เราเดินไปตักน้ำต่อไปเราไม่ต้องต่อน้ำไกลแล้วคุณผู้ชม
อ้าวเมื่อกี้ไปตักน้ำเหรอคะ
ไปตักน้ำนู่นเอ้า ลืมไปว่าต้องมีสายยางนะช่างใหญ่ต่อมาให้ถึงตรงนี้แล้ว
ลืมไปแล้วว่าต่อ
สะดวก
วันนี้นะคะ
คุณนายช่างใหญ่ด้วย
ทีม ชื่อ
ทีมพี่ๆ
ทีมพี่ๆใช่ไหม ก็ใส่เสื้อสีเขียวกันนะคะ
อ้าวเขียวทุกคนเลยนะ
พ่อฟื้นก็เขียว พี่ปูก็เขียว
มาในบ้านก็เขียว
ใช่ป้าไทยบ้านก็เขียว พี่แอนอยู่ไหน พี่แอน
เขียวเหมือนกัน
ไหน
นู่นไงอยู่หน้าร้าน
พี่แอนอยู่ไหน เดี๋ยวไปส่องพี่แอนนะคะ เพราะว่าเขานัดกันใส่สีเขียวนะคะ สีประจำวันนะคะ ใส่ประจำวัน พี่แอนสวัสดีค่ะ เอ้า
สวัสดีค่ะ
เอ้า
ว่า
ไหนอะ
ไหนอะไรคะ
เขียวเขียว
อ๋ออันนี้ตามใจฉันไม่มีเขียว
เหรอ
จ้ะมีเสื้ออะไรก็ใส่
คิดว่าเป็นทีม
โอ้เออ
เมื่อวานบอกเป็นทีม
โอ้ไม่เป็นไร
ทีมพี่ๆเขาใส่เสื้อสีเขียวเนาะ
ไม่เป็นไร เอออะไรก็ใส่สีเขียว
เอามีพี่รองกับพี่แอนใส่สีเทานะคะวันนี้
เออ
แต่ส่วนพี่เสือพ่อฟื้นพี่ปุ๊ป้าไทยบ้าน สีเขียวนะคะ
สีเขียว
ใช่
อ่ะพอพื้นอ๋อเขียวเสือ
ขาวเขียว
วันนี้เราขอเทาแล้วกัน
เป็นทวนเทาเทา
เฮ้ย
<laughs> ทำเป็นตกใจ
อ่ะ
อ่ะก็
อันนี้เรา ตื่นมาตั้งแต่เช้าทำภารกิจเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ เรียบร้อยหมดแล้วตื่นมารดน้ำต้นไม้ ด้านหลังร้านเพราะเรามีก๊อกน้ำแล้ว
สบายแล้ว
ไม่รู้หรือยังสบายแล้ว
ยังไม่
ก๊อกน้ำด้านหลังสายน้ำมีแล้ว
ใกล้ๆ
เออเพราะว่าโอ้วันนี้เมื่อเช้าก็เอาปุ๋ยไปใส่
สะดวกสบาย
โอ้เมื่อเย็นเอาปุ๋ยใส่1 ถุง แล้วก็เร่ง
เย้
พอฟื้นช่างเรียกแล้วเอาช่างเรียกแล้วพี่น้อง
เรียกแล้วทุกคน
เราเรียกกินข้าวกินอะไรก่อน เดี๋ยวเราไปทำงานไปช่วยอะไร
ได้ยินเสียงแว่วๆนะคะนู่นเสื้อสีชมพู เรียกแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ก็น่าจะอยู่บ้านเหมือนเดิมเนาะพี่แอน นี่นะคะ ภารกิจบรรยากาศยามเช้านะ เดี๋ยวพาไปดูสวนหย่อมต่อนะคะเราไม่ได้ มาดูบรรยากาศตรงสวนหย่อมหลายวันแล้วเนาะ ไป นี่จะเป็นบรรยากาศบริเวณสวนหย่อมนะคะโอ้ไม่ได้เข้ามาสอดส่องหลายวันนะคะโอ้มีต้นมะขามด้วยทุกคน ต้นมะละกอด้วย ตรงนี้ผสมผสานนะคะ ดอกไม้นะคะ คนรดน้ำต้นไม้ก็คือพ่อฟื้นนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะสดชื่นมากๆเลยนะบริเวณสวนหย่อมนะคะ เดินเข้ามาทีไรนะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะ นี่ก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะมาให้ FC ได้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเช้านี้นะ ทีมพี่ๆนะคะก็ตามที่เห็นในคลิปเนาะใส่สีเสื้อนะเป็นเสื้อทีมนะคะ สีประจำวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC ทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ